ลายเป็นเฮามีฝุ่นมีปุ๋ยอยู่กับหม่องนี้เลยครับ ฝุ่นแบบชั้นดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่น ฝุ่น นี่ล่ะ ขนาดตักเอาคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังแผ่ดีแฮง เป็นอาหารชั้นยอดเลย 2 เดือนเด้อครับเด้อนี่ มาแล้วโตใหญ่แฮงแล้วเด้อ เป็นเกื้อกูลกันตัวครับ เฮาก็ได้ฝุ่นจากเป็ด แล้วก็มาให้ผักเฮา ผักเฮาก็ออกผลผลิตให้เฮาได้กินยอดกินดอกเพิ่นนี่แหละครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปให้อาหารเป็ดเฮาเนาะครับเนาะ นี่ครับผม อาหารเป็ดกันเลย เดี๋ยวก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเฮาจะให้อาหารหยังลดต้นทุนนะครับเนาะ ก็คือนี่แหละครับผม หัวใจหลักของเรา การเลี้ยงเป็ดต่างๆ นี่คือหัวใจหลักของเฮาเด้อครับเด้อ เลี้ยงไว้แป๊บเดียวนี่ครับผม นี่ก็หลายแฮง มาตักให้เพิ่นอยู่คู่มื้อเด้นี่ มากับน้องมะนาว พู้นนะ อุ้ย งามแฮง ตรงนี้ก็คือใส่ฝุ่นขี้งัวเด้อครับพี่น้องเด้อ เป็ดมาถ่าแล้วครับพี่น้อง จะรอจะแลอยู่ถ่าอาหารในของเฮา โอ้ เป็ดมาถ่าแล้ว เป็ดมาถ่าแล้ว นี่คือมาตักคู่มื้อครับนี่ กับน้องมะนาว มาให้อาหารเป็ดเฮา ยามมื้อเช้ามื้อแลงแหน่ ถ้าบ่มาให้ยามอันนี้ก็คือเช้าแลงครับผม ขนาดตักเอาคู่มื้อเด้อพี่น้องเด้อ ก็ยังแผ่ดีแฮง แหนแดงเฮานี่ เช้าแลง เช้าแลงนี่ตักแป๊บเดียวก็ใหญ่ขึ้นคือเก่า เอาไปเป็นอาหารให้ได้หลายอย่างเลย เทิงปลาเทิงหยังเฮาก็ให้ได้ เป็นอาหารชั้นยอดเลย นี่ครับ ประมาณนี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวก็แผ่ออกพุ้นครับพุ้น เต็มเลย ใส่ อู้ คำมาให้อาหารเป็ดบ่ลูก เป็ดใส่กาบเฮาอยู่ใส่กาบ อุ้ย อุ้ย กาบ กาบหากิน <laughs> นี่ วิธีก็ง่ายๆแหละครับนี่ คลุกเคล้าเข้ากันเลย ก็สิมีพวกเศษอาหารนี่แหละครับ ใบนั่นใบนี้ มาให้เพิ่นกิน บักหุ่งแหน่นี่ เอามาผสมกันคลุกเคล้าให้เข้ากัน เวลาเฮาก็จะไปเทให้เป็ดเฮากินเลย ใส่ลูก อุ้ย พุ้นน่ะ ว้าว โอ้ น้องมะนาวไปแม่นๆ บ่ โอ้ อยากขี่แม่นๆ ใส่แม่นๆ แนวใด แม่นให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ใช้คำบิดแม่นๆ แนวใด แม่นๆ แนวใด แม่นๆ แนวใด เว้ยเว้ย โอ้ ข้าไม่ขี่แม่นๆ นี่ โอ้โห เอ้ย ขับรถเก่งแท้วะ แม่นๆ เลย นี่ครับผม มันก็คลุกเคล้าเข้ากันจั่งซี้ล่ะ ประมาณนี้ เพราะว่าเพิ่นก็สิมีน้ำในแหนแดงอยู่แล้วเนาะ นะฮะ เวลาก็มาล้างมือ แล้วก็เป็นพวกรำนี่ก็กลับไปให้เป็นอาหารปลา เป็นพวกเป็นโปรตีนอยู่ข้างล่าง เป็นฝุ่นเป็นนี่ให้เฮา ให้อาหารเป็ดเฮาก่อน ไป ไปกันเลยครับผม ให้อาหารเป็ด โพด เบิ่งครับพี่น้อง ว่าแต่เฮามาเด้อ เออ แล่นแซวเลยพุ่น บูไปถ่าอยู่พุ่นเลย ฮู้จักปานหยังเลย เออ ไปถ่า ไปถ่ากินอาหาร ปิ๊ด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  ไหน ปิ๊ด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  พุ่น ปัดโธ่ อู้ ปิ๊ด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  พุ่น แล่นมาหาคำแล้วเด้น่ะ นั่น นั่น โอ้ พุ่น พี่ พี่ ปิ๊ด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  อาหาร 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 พุ่น เออ มาแล้ว มาแล้ว พี่ พี่ ไป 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 เพิ่นก็มานำเด้บัด ปิ๊ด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  นั่น มานำเฮาเด้นี่ พูด พูด หิวแฮง <laughs> พู้นครับ เบิ่งเป็ด 2 เดือนเด้อครับเด้อนี่ มาแล้ว โตใหญ่แฮงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ พอก้อยพอลาบแล้วเด้อนี่ ก็คือเอาให้แหน่ก็เป็นนี่แหละครับผม ข้าวเนาะครับเนาะ หน้านี้เฮาก็มีข้าวแหน่ ก็มาเกี่ยวเอาไว้ให้เพิ่นเป็นฟาง เวลาก็เป็นฟาง เป็นฝุ่น เป็นปุ๋ย เฮาก็จะมา <laughs> ให้อาหารเป็ด กับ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  กับกับ ให้กับกับ ให้กับกับกิน อุ้ย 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 โอ้ย อาหารกับกับหลายเลย เป็นพวกเศษอาหารของเฮาเลยครับผม เฮากินแล้วเหลือ เฮาก็เอามาให้เพิ่นกินได้ โอ้ย สิจับเอาลูก โอ้ย จะเอาเป็ด คำจะเอาเป็ดบ่ลูก ก็ใส่น้ำให้เพิ่นจักหน่อย เพราะว่าเฮาก็สิมีรำ แต่รำหลายเพิ่นก็แค้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็ต้องมีส่วนผสมเข้าไป แหนแดง นี่ ให้เพิ่นกิน แล้วก็เอาน้ำมาใส่ในนี่ไว้นำ เวลานั้นเพิ่นก็สิพากันมากินน้ำตรงนี้นำ นี่แหละก็คือมาให้อาหารเช้าแลง อุ้ย สิจับเอา บุ้ย โตใหญ่พี่น้อง พุ่นน่ะ อุ้ย บักใหญ่เลยนะ เอาบ่ อู้ โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว ปิ๊ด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  มาแล้ว มาแล้ว น่า น้ำสิจับเอาบ่ลูก เอาตัวใด พี่เอาตัวใด ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ เป็ดคำงามแท้หวา นี่ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้เพิ่นก่อนครับ บัด เออ ตักน้ำมาไว้เพิ่นกินน้ำ กาบกาบ นี่ มาเลย ตักน้ำ บ่ โอ้ นี่ มาแล้วเพิ่นก็สิกินอาหารลดต้นทุน นี่ครับ ตั้งแต่เลี้ยงเป็ดมานี่บ่ทันให้อาหารตามท้องตลาดเลยครับเด้อ ตรงนี้ก็คือให้เป็นอาหารลดต้นทุน เป็นอาหารลดต้นทุนทั้งเบิดเลย ประหยัด โอ้ ตักขึ้นมาก็มีกุ้งเด้อพี่น้อง กุ้งมานำ เวลานั้นก็สิได้รดต้นไม้ไปเนาะ มีทั้งกุ้งทั้งหอยขึ้นมานำกัน กุ้ง โอ้ กุ้ง เดี๋ยวสิได้มาดักกุ้งอยู่ ปล่อยเพิ่นลงไปหั่น นี่ น่า เวลานั้นเฮาก็จะได้ นี่คือ ตรงนี้คือเพิ่นก็จะมานอนอยู่นี่เลยครับเด้อ เวลาฝนตกพุ้น เต็ม เป็นฟางแน่ แล้วเวลานั้นเพิ่นก็จะพากันมาเล่นอยู่พี้ เล่นอยู่พี้ บานกลายเป็นเฮามีฝุ่นมีปุ๋ยอยู่กับหม่องนี้เลยครับ เบิ่ง สิพาเอาไปใส่ต้นไม้เฮา เบิ่งนี่ครับ ฝุ่นแบบชั้นดีเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่น ฝุ่น นี่ล่ะ นี่คือแบบฝุ่นเพิ่นล้วนๆ นะครับ พากันมานอนมาเล่นอยู่นี่ เวลาเฮาก็สิได้ฝุ่นจากนี่แหละ สิใส่พวกต้นไม้ต้นไหลเฮา โอ้ หลายหลายครับพี่น้องเนาะ โอ้ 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 เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งจะเล่นไม้ เบิ่งทางพุ้นน่ะ อันกอไผ่เฮานั่นก็ยังออกหน่ออีกแล้วครับนั่น เพิ่นได้อยู่กับฝุ่นกับปุ๋ยใกล้ๆ ตรงนี้คือแต่ก่อนนี่เป็นหม่องเลี้ยงกบเด้อครับเด้อ แล้วก็กลายเป็น มาปล่อยให้เป็นหม่องเลี้ยงเป็ดบัด โอ้ย ฝุ่นหลายเด้อพี่น้อง เอาอันนั้นมาใส่อีก เอาแกลบมาใส่ สิได้หลายเลย <laughs> นี่เฮาก็มาตักเอาไปใส่พวกต้นไม้เฮา นี่ แล้วก็ได้ฝุ่นเพิ่นคืนมา แบบเฮาก็บ่ได้อันนี้ยากเลยบาด ได้ฝุ่นพวกนี้ไปใส่ต้นไม้ งาม พู้น ส่วนมากเพิ่นก็หม่องนี้ล่ะ หม่องเพิ่น บางเทื่อก็มาอันนี้ใส่เนาะครับเนาะ แล้วก็ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยเพิ่น เพิ่นมาเล่นอยู่นี่ บางเทื่อก็ไปนอนอยู่พุ้น พุ้นครับ เบิ่งคราวเดียวเฮาก็สิได้เป็นคุแล้วเด้อ นี่ เวลานั้นก็ได้อยู่กับสวนเฮานี่ ถ้าอยากได้หลายๆ เฮาก็เอาแกลบมาใส่ครับนี่ เอาแกลบมาเทลงให้เพิ่น เอาประมาณนี้ก็พอแล้วครับพี่น้อง นี่ ประมาณนี้ก็พอแล้ว พี้ ทั้งพี้แฮงตะหลาย ทั้งพี้เต็มอยู่พี้ พี้ โซนฝั่งพี้ ไปบ่ได้ทางนี้ ไปทางพี้ดีกว่า นี่ครับ เบิ่ง สังเกตเบิ่งกกบักพร้าวเฮานี่ กกบักพร้าวพวกนี้ก็งาม เพิ่นได้ฝุ่นขี้เป็ด นี่ก็สิมีเทิงต้นนั่นข่า ขี้เป็ดเฮาก็กิน แต่ว่าสังเกตเบิ่งต้นผักขาผักชะอมนี่ขึ้นบ่ได้ เป็ดแหบกิน เป็ดกินเบิดเลย บ้า โอ้โห <laughs> ใส่ไปใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยต้นไม้เฮา พู้นล่ะ หว่านลงไปแถวในคลองเฮานี่ล่ะ ทุกอย่าง โอ้ โอ้ย โอ้ย ไอ้ยะ ไอ้ยะ นี่สังเกตได้ครับ นี่ก็คือเป็นผักหนาม นี่ อู้ ผักหนามออกยอดแล้วนี่ครับ ผักหนาม นี่ก็เอาไปลวกจิ้มแจ่วตำป่นได้เด้อครับ ออกยอดแล้ว เอามาปลูกไว้ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดให้เพิ่นอีกเทื่อนึง นี่ก็คือเฮาได้ฝุ่นมานี่ เฮาก็เอามานี่เลย มาใส่ให้เพิ่น โรยลงไปเลย นี่เป็นฝุ่นให้ดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ นะ กลายเป็นเกื้อกูลกันตัวครับ เฮาก็ได้ฝุ่นจากเป็ด แล้วก็มาให้ผักเฮา ผักเฮาก็ออกผลผลิตให้เฮาได้กินยอดกินดอกเพิ่นนี่แหละครับ ไปกินกับป่นปลาป่นหยังนี่ คือได้แล้ว เฮาก็บ่ได้ไปหาอย่างอื่นไกลยาก ปลาเฮาก็มีเลี้ยงไว้ เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องมาเบิ่งปลานำ มีเวลาอยากขยายพันธุ์เพิ่นเด้อครับเด้อ เพิ่นออกดอกจั่งซี้พี่น้องก็บ่ต้องเด็ดยอดเด็ดดอกมันไปก็ได้ เวลานั้นเพิ่นก็จะออกรากอีกเทื่อนึง เฮาก็จั่งเอาไปขยายพันธุ์ต่อ ก็ได้ดีไปอีก นี่ นั่น พูดไปเลยนะ เบิ่งผักเฮานี่ก็งามไปตามนำกันไป ผักกะแยงแหน่ แล้วก็กลายเป็นหม่องนี้ก็กลายเป็นหม่องแหล่งธรรมชาติ ธรรมชาติคือหยังวะติครับ แล้วก็สิมีพวกเขียดที่เฮาปกติเฮาก็ไปไต่ตามห้วยตามหนองคลองบึง คุมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไต่ยากแล้วครับ เพิ่นมาอยู่กับเฮาเองเลยบัด เพิ่นก็มาอยู่นี่ เฮาก็ยามแลงเฮาอยากเฮาก็มาจับเอาเลย ได้ง่ายๆ จับเอาแล้วก็ผักกะแยงก็อยู่นี่ หมกนะครับ ได้แล้วผักกะแยงผักเฮา ไปเบิ่งผักสวนหย่อมเฮาบัด เฮาปลูกไว้เป็นจั่งใดแหน่ อู้ บอนก็เริ่มงามแล้ว บอนกินลำ อู้ บักเขือ เขือ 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 ออกดอกแล้วนะ ปลูกไว้บ่ดน เอามาใส่ให้เพิ่น เขือ ยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยนี่เด้อครับเด้อ กำลังใส่ตั้งแต่พวกฝุ่น พวกขี้วัว แล้วก็เป็นนี่ล่ะ กำลังมาให้อีกก็คือเป็นเป็ด ขี้เป็ดเฮานี่ ไป กกพร้าว กกพร้าวแต่ก่อนนี่เป็นสองต้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มาสามแล้ว เพิ่นสิรอดบ่บุครับนี่ เพราะว่าไปได้เพิ่นมาแห้งแฮง ก็เลยเอาเพิ่นมาไว้นำหมู่ นี่นะ ไป ให้ไปเลย เบิ่งกกพริกก็กำลังแตกงาม บักเขือ บักพริก ปลูกไว้อย่างละหน่อยละเล็กไป นี่ ตัวนี้บักพริกนี่กำลังเอามาปลูกใหม่นี่ครับ กำลังสิซื้อขึ้นมาแล้ว พริก บักพริก เฮ็ดสวนหย่อมข้างบ้านเฮานี่ก็โอเคอยู่เด้พี่น้อง นั่น ได้แล้ว นี่ก็จะเป็นกกกล้วย กำลังงาม คอยแตกทยอยขึ้นให้เฮาเรื่อยๆ ครับ คอยเอา พวกผักพวกนี้ ชั่วโมงนี่ถือว่าติดแล้วเด้อ มาเบิ่งได้เลยครับนี่ เพราะว่าเอามานี่ไว้ เอามาชำไว้ เอามาจากป่า นี่ถือว่าเพิ่นแตกยอดนี่ถือว่ารากเพิ่นเดินแล้ว ฮอดล่างแตกยอดขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเฮาเอามาเฮาก็ต้องตัดยอดเพิ่นออก แล้วก็ให้เหลือแต่ลำต้น เอามาจากป่าเด้อพี่น้องเด้อ เอามาจากป่าแล้วก็เอามากาไว้จักหน่อย นี่ เบิ่งพวกผักนี่เฮาก็ อุ้ย งามแล้วตัวนี้ นี่ผักอันนี้เฮา อุ้ย งามแล้วนะ โอ้ นี่ครับ เบิ่ง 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 เพิ่นบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยให้จักเทื่อเด้พี่น้อง ผักปลังบ่ นี่ ปังสีม่วง แล้วก็เป็นปังสีเขียว เพิ่นว่าเอาไปนึ่งปลาได้ นี่งามเลยเด้อ สวนข้างบ้านเฮานี่ก็ค่อยเอาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเอานี่ครับ ประมาณนี้เฮาก็ได้แล้วครับ ฝุ่นปุ๋ยเฮา เดี๋ยวเฮาจั่งสิไปเอามาใหม่ ยังหลาย ยังหลายอยู่หั่น ก็คือเป็น ตัวนั้นก็คือหลักๆ หลักก็คือฝุ่นเนาะครับเนาะ ฝุ่นกับน้ำของเฮานี่ล่ะ ขาดบ่ได้ ถ้าเฮ็ดไอ้พวกปลูกผักปลูกของนี่คือน้ำหนึ่งต้องมาก่อนหมู่ สองแล้วก็จั่งมีฝุ่นขี้งัวขี้ควาย แต่ของบ่าวนองนี่ก็คือบ่ได้เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังครับเนาะ เฮาก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดนี่ก็สามารถเอามูลเพิ่นหรือว่าขี้เพิ่นนี่ก็เอามาใส่พวกผักเฮาได้ นี่แหละครับผม <laughs> ต้นไม้เฮาก็กำลังเติบโตกำลังงามเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นกำลังแตกใบได้งามเด้อ เดี๋ยวจั่งสิพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆ นะครับเนาะ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ อ้าว สวัสดีแน่เนาะ มา คลิปนี้ก็สวัสดีครับ ใช่ สวัสดี สวัสดีครับ ใจจะสมนั่นไหน ใจสมเจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย บายบาย ทำบายเป็นปะ บายครับ บาย บาย นี่ครับ บาย ครับก่อนครับ เป็นบ่